สวัสดีครับ วันนี้เรามี E-Class Coupe ตัวใหม่ล่าสุด 2021 นะครับ เป็นตัว Facelift แล้วแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าคันนี้ จากเดิมที่เป็นกระจังหน้าตัวธรรมดาเนี่ยเราทำการเปลี่ยนเป็นตัว GT เลย เป็น GT แบบ Night Package สีดำเงาทั้งตัวเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาเลยก็คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือตัวลิ้นหน้า สังเกตว่าตัวลิ้นเนี่ยจะมีความบางมากทำให้ตัวรถเนี่ยไม่เตี้ย แต่ว่าช่วยเสริมให้ด้านหน้าเนี่ยดูเต็มยิ่งขึ้น ข้างหน้าก็จะมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ เป็นงานเกรดท็อปของทางร้านเลย ก็เป็นงานพรีเมียมเลยนะครับ เส้นสายเนี่ยเดี๋ยวมาดูคาร์บอนใกล้ๆกันว่าสวยขึ้นขนาดไหนนะครับผม นี่ก็จะเป็นผ้าคาร์บอนแท้อิตาลีเลยนะครับ ชิ้นงานก็จะมีความคมมาก แล้วก็เส้นนี้ก็คือตรงเลย จะไม่มีการผ้าย้วยเหมือนพวกงานจีนนะครับ แล้วก็จะมีตัดด้วย ฟิน 3 ฟินด้านหน้า แล้วด้านข้างก็จะมีเป็นเหมือนกับ Carnard ในตัวของตัวลิ้นหน้าเลย เดี๋ยวเรามาดูกันที่ล้อกันต่อนะครับผม สังเกตว่าล้อเนี่ยเราทำการเปลี่ยนเป็นล้อ BBS นะครับผม แล้วก็ตัวเบรกเนี่ยเราทำการติดตั้งชุดเบรก AMG Performance นะครับทั้งหน้าและหลังเลย ด้านหน้าก็จะเป็น 6 pot นะครับ ตัวจานเบรกก็จะเป็นจานเบรกพิเศษ ก็คือจานเบรก 2 ชั้น ขนาด 390 มิลนะครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นของแท้ทั้งเซ็ตเลย ทั้งตัวเบรก จานเบรก ผ้าเบรก แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็คือเป็นของ Mercedes-Benz แท้เลยนะครับผม ด้านข้างเนี่ยเพื่อให้รับกับกันชนหน้าที่เราใส่ลิ้นหน้าเข้ามา เราก็จะใส่สเกิร์ตข้างเข้ามานะครับ ก็ทำให้ด้านข้างเนี่ยดูเต็มมากยิ่งขึ้นเลยนะครับผม แล้วก็ด้านหลังล้อ ตัวเบรกก็จะเป็นเบรก AMG สีแดงนะครับผมเป็น1 pot ไฟฟ้าตรงรุ่นเช่นกัน นี่ก็คือจบด้านข้างแล้ว เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อครับ ด้านหลังนะครับติดตั้งสปอยเลอร์ AMG แล้วก็ตัว diffuser เนี่ยก็เป็น E53 นะครับ ใส่เป็นท่อแบบ Black Trim ก็ทำให้ด้านหลังเนี่ยดุดันยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็พวกชุดกรอบป้ายทะเบียน accessory ต่างๆนี่ก็เป็นคาร์บอนนะครับผม แล้วก็เพื่อให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับโลโก้ก็ต้องให้มัน matching กับตัว diffuser ก็คือเป็น E53 เลย และนี่ก็เป็นการแต่ง E-Class นะครับผมแบบง่ายๆลงตัวเรียบหรูอยู่ได้ยาวๆเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สอบถามมาที่ PROUD Autoparts ทาง Inbox ในช่องทางต่างๆได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Line แอดแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ